เฮ้ยถ่วงเวลา เฮ้ยเอาเรียบร้อย
อัปเปอร์คัตสั้นเฮีย
ตาย ไม่ตายไม่ตาย
เฮียรอด รอดไปในวิทนึงเลย
เออเดี๋ยวมันเริ่มมันเพิ่มดีกว่า
โอ้โห
เออโอ้ย
โอ้โห อือหือ
เอ้าไอ้เหี้ยลืมไปแม่งมีดีเลยด้วยนี่หว่า ไอ้กดไม่ติด โอ้ยกดไม่ติดอ๋อปุ่มแม่งเออ เหี้ยมันจะครึ่งหลอดแล้วเหรอ เฮ้ยหายโอเคเกมรอดูเพื่อเปลี่ยน
โอ้
เฮ้ยเกมกดปืนไม่ติดโอ้ โอ้ย ดีเรียบร้อย
อัปเปอร์คัตโต
ไปโดนพี่ผมไม่ดีเยี่ยผลรถสะท้อนอยู่เมื่อกี้ ไอ้เหี้ยไม่ถึงเหรอเอ้า ไอ้เหี้ยมันไกลเกินโอ้ โอเคได้ ได้เวลาเพิ่มเลือดละ
โอ้
เฮ้ยยังไงอะ เอ้าเหี้ยกดพลาด เอาต่อเลย
ไม่พอไว้แล้วติหมด
เฮ้ยเอ้าไอ้เหี้ยเตะพลาดเออเออไอ้เหี้ยกูแพ้แกโอ้
อือ
ไอ้เหี้ยพลาดเฉย
止まりません。なかなかやる上手にしてください。少々本気をなめる。
โอ้ไอ้เหี้ย โอ้เคาน์เตอร์เลย
โดนละ
อ๋อ
無駄だ、無駄だ。良い打ち込み、足とばりを咲く刃。
อ๋อ ไอ้เหี้ยนึกว่าจะได้ตอนแรก
ตายด้วย โอ
ตายดี้ไอ้เหี้ย นี่กดไม่ติดอีกอะ
เอา
無駄だ。なかなかやる。頑張っちゃいますか。
เอา
สับสุพันธ์ ไอ้เหี้ยโอ้โหเลือดแดง
上出来上出来。
โอเคเหี้ยเกมหมดละ
反撃だ。
โอ้ย
私一人で。ほとばしる夜の
วางละ
เฮ้ยเหี้ย
風よ。なめる。無駄だ。良い打ち込みだ。
โอ้ย
ถ่วงเวลา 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 เหี้ยเราถ่วงเวลายี่อะไรเหี้ยเกมมันหมด
食い破れ。
เฮ้ยเหี้ยโอ้ตายโอ้แม่งเอ้ย
なかなかに楽しめた。まだやエレ実行します。これは警告だ。
อะไรวะ
追撃よ。
อ๋อมันคือท่า เฮ้ย
เอากดท่าไม่ได้กดท่าจับใช่เลย
เอ้ย โอ้ย โอเค
โอ้ยแย่ละโดนล้ำ
เฮ้ยกดไม่ติด
เอา อุ้ยเกือบแล้ว
โอ้ยเหี้ย
上出来上出来。
เอา
โอ้ยไอ้เหี้ยถามไม่ถึงโอ้แม่งเฮ้ย
ありがとう、ガリアスピラ。それで終わり。
เออ
ไปคู่เลยอืม
โอ้ยไอ้เหี้ยเลือด
上出来上出来。行くよ。
โอ้ยไม่มีชาร์จด้วย
อ๋อมันชาร์จได้ด้วยนี่หว่า
それで終わり。それで終わり。
ทำไมไม่โดนวะ
โอ้
โอ้ยเยี่ยมเยอะไป โอ้ยชาร์จอยู่
โอ้
ไอ้เหี้ยโอ้ยมัน
โอ้เคาน์เตอร์
มันเยอะมันเยอะ โอ้ยเหี้ย
โอ้แม่งรอตรงนี้ โอ้ตาย
ไอ้เหี้ยมึงไปไหนอืมอืม
ไม่โดน โอ้ย
ไอ้เหี้ย
กดไม่ทันแม่งเลย
ทำไมกดท่ามันไปตรงนู้นวะ เออ อ่าบัฟแป๊บโอเคบัฟละ อ่ะ
โอ้
ไอ้เหี้ยกดไม่ติด เออ
มันสมาทิ้งไปเลย โอ้
เออเอาเหี้ย อ๋ออ๋อแป๊บต้องเปิดละ
โอ้
จะจะจับจะจับ อืม
ตาย
เรียบร้อย ปั๊บแป๊บ ทันดีเนี่ย แคสเลย
โอ้
โอ้ ไอ้เหี้ยไม่ทันเดียววะ
อืมไป
โอ้ยสับตัวเยอะถ่วงเวลา
อืมดึงเวลา เหี้ยค่าค่าชาร์จหอมแม่งชาร์จนานต้องปล่อยเลย
เฮ้ยเหี้ยโอ้
โอ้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 
ไอ้เหี้ยกดไม่ติด
เฮ้ยไม่โดนชิบหายแล้วเออ
เฮ้ยเอ้าเชียร์มันจะเปลี่ยนตัว
อ๋อ
ไม่ตอนแรกมันจะเปลี่ยนตัวเชียร์กูเลยกดเคาน์เตอร์รอ โอ้ย เฮ้ยเหี้ยเกือบ
โอ้เคาน์เตอร์
โอ้
เคาน์เตอร์เลย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้จะสับหัวลงเหี้ยไปดูเคาน์เตอร์ buff damage เนี่ย
จุก
มึงไปโดน
ขอช่วยหน่อย
เอ้าเหี้ยไปโดนนั่นแทน เออ โอ้ย เฮ้ยอยู่ไหนวะโอ้ยเหี้ยไม่เห็น
จุก โอ้กูลืม เฮ้ยเปลี่ยนตัวไม่ได้ เอา
เรียบร้อย มา
เรียบร้อยแล้ว
โอ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยสิ โอ้ skill ถ่วงเวลา
เอ้าแม่งกดไม่ยอมกดท่าธนูออกแม่งเสือกออกกูลืมไอ้นั่นหมดดีกว่า
เกมหมดแล้วเกมหมดแล้ว
เกตหมด
เฮ้ยเหี้ยกดผิด เฮ้ย โอ้โดนเออมันโดนได้ไงวะไอ้เหี้ย
มือ กดท่าอัดเมื่อกี้ท่ามันอยู่ตรงหน้าแบงค์เลยนะน่ะ
ไอ้เหี้ย
นั่น
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้โดนเฮ้ยอ๋อ เฮ้ย
อืมนี่ดันเตะตายเลยสัตว์
ถ่ายเลยเหี้ย เฮ้ยว่าแล้ว
เอ้าอืม ไปก่อนแล้วอืม
เอ้าเชี่ย สับตัวแป๊บรีเลือดก่อน
เปลี่ยนตัวเอ้า
เฮ้ยเอ้าเหี้ย โอ้ยแต่ก็ว้าวอยู่ดี อ๋ออ๋อ เฮ้ยไอ้เหี้ยอย่า ไม่ไอ้เหี้ยไม่มีทางไม่มีทาง บัฟแป๊บ ไอ้เหี้ยบัฟไม่ได้ ไอ้เหี้ยกดผิด เฮ้ยไอ้เหี้ยโอเค
ไอ้นี่ก็ลีลาเหลือเกินท่าคนนี้
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ทัน โอ้โห เอาไอ้เหี้ยตายเลย เฮ้ยอีกไม่ถึง อะไรวะ โอ้ย เฮ้ยอ่านั่นไงพลาดแล้ว เฮ้ยโอ้ย ไอ้เหี้ยแย่ละ โอ้
เอาไม่โดน
แย่ละ โอ้ยไอ้เหี้ยไม่น่ารีบเลยสัตว์
もっとチームワークを磨いてこい。
กำลังแหละ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ปั๊บเลย โอ้ย เฮ้ย เอ้าเหี้ยต่อยทำไมจะจะใช้เท้าก็ได้จะต่อยโอ้ย
เฮ้ยถูกละ
เอ้ยเหี้ย โอ้โอ้โอ้ตายกูตายลาก่อนเนี่ย
残念だったな。私とお前たちとでは。
ไอ้เหี้ยงงเลยไอ้เหี้ยจะออกเท้ามันออกหมัดวะ เอาโอเค
เอ้ยโรสนาโอ้
ปาโตนะ ปั๊บหน่อย เรียบร้อยเคาน์เตอร์เปลี่ยนไม่ได้ด้วย
本気を出せ。
โอ้โดนอีก
เอ้ย
อ้าว เฮ้ยเฮ้ยอ้าวเรียบร้อย เล่นล่างเลย
โอ้โอ้
เออ โอ้แปดพันนี้อ่ะ
よく耐えたな。
ทำอะไรทำอะไร เฮ้ยเหี้ยจับ โอ้กดเลยเหรอโอ้
จะหมดแล้ว
เฮ้ย
อืม
ไอ้เหี้ยไปเป็นไปไม่ได้เออ มันเป็นไปไม่ได้เหี้ยไม่อยากเชื่อ
โอ้
โอ้ <laughs> เลือดอือ
โอ้เรียบร้อยดาบ
เรียบร้อย ปัสสัทุกทิศอะท่านี้
この暗い世界に一つだけでもいいから幸せはありますか。